เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมันบดมาจ้ามากินน้ำยายติ๋มด้วยจ้าเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้าแซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋มกับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดมันบดราดซอสเกรวี่นะคะ กินกับโคสลอค่ะ มันบด มันฝรั่งบดนะคะ เอามาโชว์แค่หัวเดียวค่ะ <laughs> ก่อนอื่นก็เอาไปปอกเปลือกซะก่อนพี่น้อง ปอกเปลือกมันออกแล้วก็ยายติ๋มสิพาซี แล้วก็ไปต้มจ้ะ ตามมาเลยจ้า เอาหม้อข้างเอาน้ำใส่พี่น้อง เปิดไฟไปนี่หม้อมันร้อนแล้วเราก็เอามันฝรั่งลงมาต้มจ้ะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็เอามันฝรั่งลงต้มนะคะ ทีนี้ ปาดซี่จ้ะพี่น้อง สี่ชิ้นนะคะ หัวหนึ่ง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเสียงสีดังแน่ยายติ๋มเปิดตัวดูดจ้า ตัวดูดคนเฮากะ เอามันฝรั่งเฮาลงเลยจ้า หม้อเฮาห่อนละ ตอนเอาลงก็เบาๆนะคะ เดี๋ยวน้ำร้อนมันจะกระเด็นใส่ค่ะ เกลือน้ำเล็กน้อยนะคะยายติ๋มบ่เฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ยยายติ๋มเฮ็ดสองหัว เฮ็ดพอดีกินจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันเราสุกนะคะเชะเชะเชะเต็มมาเด้อพี่น้องมาม่วนน้ำยายติ๋มถ้าต้มมันสุก เต๊ะเต๊ะเต๊ะจังหวะลำเพลินพี่น้อง จะติงติงจะติงติง วิธีเช็คมันให้มันสุกเด้อพี่น้อง จิ้มจ้า ชึบเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วจ้า เครื่องปรุงก็จะมี พริกไทย เนย เนยเค็มด้วยจ้า แล้วก็เกลือแล้วก็นมนะคะ แค่นี้ค่ะอ๋อ พาสลีย์ พาสลีย์สับอีกอย่างหนึ่งค่ะ พาสลีย์เนี่ยสิเอาไว้โรยหน้าพี่น้องเอาไว้โรยหน้ามันบดเฮาจ้า แต่งหน้าให้สีสวยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยค่ะ บดซะก่อนจ้าพี่น้อง ยายติ๋มก็สิใส่อันนี้บดจ้า มันจะง่ายเวลายามเฮา เอามา ขูดใส่กระชอนนะ เฮาขูดใส่กระซ้อนนี่เฮา อยากให้เนื้อ มันเฮามันเนียนจ้ะพี่น้อง อยากได้เนื้อเนียนเราก็ต้องขูดอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ เนื้อเนียนๆนุ่มๆ ซอฟๆ กินกับโคสลอค่ะ ลูกชายขอมาคุณแม่ก็จัดให้นะคะ <laughs> ลูกชายยายติ๋มอยากกินมันบดพี่น้อง เพิ่นก็เลยขอมา มามีหนูอยากกินมันบดว่าสันว่า คุณแม่ก็ไม่รอช้า <laughs> คุณแม่ก็จัดให้ลูกชายค่ะ แม่ก็อยากนำมันละพี่น้องเอ้ย กดกดลงเลยจ้า มันเฮามันก็สิรอดกระชอนลงไป เนี่ย อยู่ในตูดมันแล้วก็ขูดเอานะคะทีนี้ มาถึงขั้นตอนการปรุงจ้าทีนี้ เราก็ใส่เนยลงไปพี่น้อง ชึบ ยายติ๋มสิใส่จักสองช้อนกว่า ถ้าบ่พอยายติ๋มก็สิเอาอีกจ้ะ ยายติ๋มเป็นคนชอบเนยค่ะ พริกไทยนะคะ เกลือ เกลือประมาณนี้พี่น้อง บ่ใส่หลาย เพราะว่าเฮาสิมีน้ำเกรวี่เฮาอยู่นะ น้ำเกรวี่ทำให้อร่อย นมจ้าทีนี้ นมประมาณสามช้อนพี่น้อง สามถึงสี่ช้อนนะคะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันบดของเรา ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อย นุ่ม เนื้อเนียนมาก พี่น้องยายติ๋มใส่เกวี่ผงด้วยจ้า เกวี่ยายติ๋มสิใส่สองช้อนด้วยจ้า แล้วก็สิใส่น้ำร้อนพี่น้อง สองสามช้อนพุ่นละ แล้วก็ละลายด้วยน้ำร้อนนะคะ เปิดไฟจ้า ข้างหม้อ ไฟกลางนะคะ ขออนุญาตเปิดตัวดูดด้วยจ้าพี่น้อง เสียงจะดังนิดนึง เทลงหม้อเลยจ้า แต่ฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเจ้าสิคนๆใส่น้ำร้อนแล้วเขาเจ้าก็สิพอเลยได้ แต่ยายติ๋มเอามากวนใส่หม้อก่อนจ้ะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราหยุดคนเกรวี่จะติดก้นหม้อค่ะ ให้มันฟดซ้ำนี่พี่น้อง บลุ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 บซ้ำนี่จ้ะ เห็นบ่เกวี่เขามันก็สิออกใสๆจักหน่อย ปิดไฟจ้า รึบ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ ตักมันมาราดน้ำเกรวี่กินเลยนะคะทีนี้ หอมหอมพี่น้องเอ้ย อาหารเบาๆนะคะ เกวีราดจ้าบัดทีนี้ โคสลอจ้าพี่น้อง โคสลอนี่ยายติ๋มบ่ได้เฮ็ดเอาจ้ายายติ๋มซื้อ โคสลอกินกับมันบดอร่อยนะคะ เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมันบดมาจ้ามากินน้ำยายติ๋มด้วยจ้าเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้า มันบดเนื้อเนียนๆนะคะ ราดด้วยซอสวีนะคะ กินคู่กับโคสลอค่ะ อันนี้เป็นอาหารอ่อนๆค่ะ มาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมมันบดให้เบิ่งจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มันบดราดซอสเกรวี่นะคะ หอม หอมเนย หอมนม หอมพริกไทย มันบดของเรา เนื้อเนียนเนียนค่ะ กินกับน้ำเกรวี่แซ่บพี่น้อง ถ้าเฮ็ดให้เด็กหน่อยกินบ่ต้องใส่อันพริกไทยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็โคสลอค่ะ กินกับทอดปลาแซ่บๆได้เนี่ย คนมันแสบไม่กินหยังก็แสบพี่น้องเอ้ยยายติ๋ม <laughs> กินคนเดียวใช้ช้อนเดียวค่ะ แซ่บ หอมพาสลีย์ อ้าม แซ่บพี่น้องแซ่บ เค เอฟ ซี เด้อมันมีขาย สมัยก่อนวะ ยายติ๋มไปกินอยู่ เค เอฟ ซี ได้สมัยก่อน บ่รู้จักอันโคสลอ กะหล่ำดองยายติ๋มวะ <laughs> มาเด้อจ้า มากินน้ำยายติ๋มเด้อพี่น้องปองไป ตักอันนี้แน่ ตักอันนี้แน่ แซ่บ ถ้วยน่ารักบ่พี่น้อง เป็นรูปหัวใจนะคะ อยากได้สีชมพูแต่มันไม่มีสีชมพู <laughs> มีแต่สีขาว <laughs> มีแต่สีขาวบริสุทธิ์ เนื้อเนียนมากเลยค่ะ เฮ็ดกับบ่ยากพี่น้องไง มันบด มันฝรั่งบด ราด ราดซอสเกรวี่ ซอสเกรวี่ก็ซื้อสำเร็จเอาก็ได้พี่น้องเลย อยู่ ถ้าอยู่เมืองไทยก็สิอยู่บิ๊กซี บิ๊กซี โลตัส หรือว่าฟู้ดแลนด์ เฮาเฮ็ดเอาก็ได้พี่น้องอะ ใส่แป้งมันเอา หอมใหญ่สับ ผัด ปรุงเอา ปรุงรสเอา โคสลอมันสิออกรสมันๆ เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย มันจะเป็นรสกลมกล่อม มันสิบ่เปรี้ยวแห้งนะ แต่บางเจ้าก็เปรี้ยวแรง เปรี้ยวมาก เปรี้ยวหลาย มันก็สิมีเขียนข้างกล่องมันอยู่ ว่าเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลาย <laughs> ยายติ๋มบ่เอาเปรี้ยวหลาย ยายติ๋มเอาเปรี้ยวพอดี ผสมพอดีนะ มันก็สิออกเปรี้ยวหน่อยๆ มันนิดๆ รสกลมกล่อม ก็จังมันสิมีออกรสหวานแน่เนี่ยล่ะพี่น้อง หวานมัน เปรี้ยว รสกลมกล่อมนะ จักสิเว้าจั่งใด <laughs> พี่น้อง ยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปมันบดราดซอสเกรวี่ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวยายติ๋มสิขอตัวมากินมันบดก่อนจ้า